ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมเก่านะครับกับช่องคนสร้างงานนะครับเนาะ มื้อนี้ สิมาเผาไม้ครับเป็นไม้มะขามกับไม้ สนครับตัวนี้ไม้สนตัดมาได้สองมือครับสองมือ ก็ สิมาอธิบายเตาให้เบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่า ส่วนมาก พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเมืองใหม่ก็ บ่ทันได้รู้ คนที่เคยเข้าเมืองผมแล้วหรือว่ากดติดตามผมไว้ก็พอสิรู้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายครับที่กดติดตามผมนะครับเนาะ ก็ให้กำลังแรงใจกับผมช่องน้อยๆก็พยายามนำเสนอ คลิปดีๆนะพี่น้องเอามาลงให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้เป็นการเผาถ่าน สำหรับการเผาถ่านไม้สดครับตัวนี้ เป็นการเผาด้วยแกลบครับ ใส่แกลบเป็นตัว ปิดข้างบนนี่ครับนี่ ครับแกลบผมเอามาแล้วครับ เอามาแล้ว แกลบก็ลูกละ5 บาทครับ ก็ใส่อยู่ประมาณ30 บาทนะพี่น้องเตานี่ ก็เป็นเตาที่ เฮ็ดง่ายครับเฮ็ดง่าย แล้วก็ผมการันตีได้เลยครับว่าเตานี่ เผาไม้สดได้ดีที่สุดแล้วครับ ในการ ที่จะเผาไม้สดการกินหน้าเตาของการเผาไม้สด สิมีแค่ 15% ถึง 20% แค่นั้นครับในการกินหน้าเตาไม้เฮาสิเหลือหลายที่สุดแล้วครับสำหรับเตาประเภทนี้ ก็เป็นสังกะสีเอามาตีอ้อมไว้ครับ อ้อมปิดไว้ถ้าบ่มีเหล็กตัวนี้ก็ใส่เป็นไม้ก็ได้เด้อพี่น้องไม้ก็ได้ ตีรัดไว้ ที่แรกผมเผาเตาอบแล้วก็เตาดินเตาหยังผมเผามาหมดแล้วครับ ปัญหา มันก็ มีแตกต่างกันไปแต่ละเตานะพี่น้องเนาะ เตาอบก็ ปัญหากินหน้าเตาจะหลายพอสมควรครับแล้วก็ การ ที่สิเผาไม้ สดนี่ ค่อนข้างสิลำบากครับ ถึงเผาได้ก็บ่ดีเท่าที่ควรพี่น้องต้องเป็นไม้หมาดและไม้แห้งไม้แห้งจะดีที่สุดเลยครับสำหรับเตาอบเนาะ แต่ว่าเตาประเภทนี้คือบ่ต้องรอเวลาครับ ตัดมื้อนี้มีเวลา ตัดตอนเช้าเผาตอนเย็นได้เลยครับพี่น้อง ถ้ามีเวลาคือตั้งเตาจุดได้เลย สังเกตนะครับไม้สนนี่ยัง บ่ทันได้ เหี่ยวนะพี่น้องคือสดอีหลีครับผมตัดได้สองมือนี่ครับนี่ ตัดได้สองมือนี่แหละ เอามาลงเตา เอาสิจุดไฟตรงที่ลมมันพัดมานะพี่น้องเนาะ พอดีลมพัดมาทางนี้ผมก็ต้องจุดทางนี้มันไหลไปพุ่นครับ แต่ก่อนบ่เคยเผาเตาน้อยปานนี้จักเทื่อพี่น้อง เพราะว่า มันบ่มีไม้เลยได้ ครับหลังจากที่คิดว่ามันไหม้แล้วนะพี่น้องเราก็เทแกลบลงเลยครับ เทแกลบปิดให้หมดเลยครับนี่ปิดลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ปิดลักษณะนี้นะครับ ลมๆแบบนี้อาจจะชั่วโมงกว่าๆนะพี่น้อง มาเบิ่งใหม่ว่ามันสิทะลุหม่องที่จุดที่แรกครับ พอทันไหม้ดีแล้วก็สิเอาดินพวกนี้นะครับ ขึ้นปิดข้างบนไว้ ดินที่ร่อนออกจากเตาก่อนๆนะครับเนาะ ปิดข้างบนไว้ ดินพวกนี้ก็ขายได้เด้อพี่น้อง ก็มีคนมารับซื้ออยู่ประจำครับ แต่ว่าผมยังบ่ได้ขายครับ เพราะว่าผมเก็บไปถ่าปิดเตาข้างบนอยู่ ก็สิถิ่มไว้แบบนี้ก่อนนะครับ จักชั่วโมงกว่าๆจั่งสิมาเบิ่งใหม่พี่น้อง ว่ามันเป็นแบบใดเนาะ ว่าลักษณะใด มันจั่งได้เอาดินตัวนั่นขึ้น ก็เอาแกลบใส่หม่องที่จุดที่แรกหลายๆจักหน่อยครับ เพราะว่ามันสิทะลุก่อนหมู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสิกลับบ้านอาบน้ำอาบท่ากันพี่น้อง เพราะว่าแต่เช้าครับ ทันได้อาบน้ำอาบท่า เพราะมาตั้งเตาก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสิเที่ยงแล้วครับ พอดีเข้าไปกินข้าวเที่ยงข้าวกัน กินข้าวเที่ยงแล้วผมสิออกมาถ่ายเบิ่งครับว่า มันไหม้เข้าไปเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ การจุดเตานี่จุดง่ายๆครับ เพราะว่ามันมีแกลบอยู่แล้ว บ่ต้องให้มันไหม้ปานใดก็ได้พี่น้อง ก็เทแกลบถมไปเลย เดี๋ยวมันก็ติดเองของมันเองครับ จั่งเจอกันช่วงมาเบิ่งรอบสองครับ ครับ หลังจากถิ่มไว้ระยะหนึ่งแล้วนะครับเนาะ กลับมาเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วครับ ก็ช่วงนั้นทันได้ไหม้ดีปานใด ก็เลยทันได้เอาดินขึ้น ถึงตอนเย็นนะพี่น้อง ก็ถือว่าไหม้ดีแล้วครับนี่ นี่ครับ มันก็ทะลุประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ใส่ไม้ใส่หยังกดลงไว้ ที่จริงถ้าพี่น้องที่เผาใหม่บ่มีดินตัวนี้นะครับเนาะ ก็ใส่แกลบเนาะพี่น้อง เผาไปก่อนจักเตาหนึ่งก่อน เดี๋ยวจั่งมันสิเกิดดินตัวนี้ขึ้นมาเองของมันเลยครับ แต่ว่าผมมีดินตัวนี้แล้วก็สิประหยัดแกลบลงไป หลังจากนี้ก็สิใส่ดินขึ้นเลยครับ ทีนี้ใส่ดินขึ้นปิดเตาตรงนี้หมดเลยครับ พยายามเบิ่งตรงใดมันสิทะลุนะพี่น้อง นี่ครับ ไปกระแทกหาไม้หรือว่าหยังทิ่มลงไปก่อน แล้วก็ใส่แกลบปิดลงไว้ครับ แล้วจั่งเอาดินขึ้น ตามหลักเอาดินขึ้นเลยก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าดินมันติดกับไม้คักมันก็สิทำให้ไม้มันไหม้บ่ดีนะพี่น้อง ลักษณะนี้ก็พอแล้วครับ เดี๋ยวสิเอาดินขึ้นข้างบนเลยครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งช่วงเอาดินขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่มีแนวจับกล้องเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอเอาดินขึ้นแป๊บหนึ่งครับ ครับ หลังจากเอาดินขึ้นก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ปิดไปหมดเลยครับ บังคับให้มันออกตามปล่องควันนี่ครับนี่ สังเกตนะครับเนาะ มันจะมีควันเริ่มออกตามปล่อง ก็ถิ่มไว้แบบนี้นะครับ ประมาณจัก 4-5 ชั่วโมงจั่งมาเบิ่งใหม่สำหรับพี่น้องที่หัดเผาหรือว่าเริ่มเผาก็จัก 2 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเบิ่งใหม่ เมื่อเราชำนาญแล้วก็ถิ่มไว้หมดคืนก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับเนาะ แล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคน สิได้น้อยได้หลายก็อยู่ที่เตามันสิทะลุบ่ทะลุนะครับ ไม้ เดี๋ยวสิเอาไว้แบบนี้แหละครับ ยามเช้าสิไปถ่ายเบิ่งใหม่ครับว่ามันสิเป็นจั่งใด มันสิยุบบ่ข้างหน้านะ ตามหลักทางหน้าต้องยุบนะครับเนาะ ไม้มันสิไหม้เข้ามาเรื่อยๆครับ สิมาจบอยู่นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันช่วงเช้าเลยครับ ครับ ก็ผ่านไปแล้วคืนหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ ผ่านไปแล้วคืนหนึ่ง ก็เริ่มไหม้ดีแล้วครับนี่ สังเกตปล่องควันนะครับเนาะ ปล่องควันทางหน้าก็เริ่มยุบลงไปหน่อยหนึ่งครับ แล้วนี่ไฟก็สิแล่นมาฮอดตรงกลางนี่แล้วครับ เหลือสิมาท้ายแล้ว ใกล้แล้วครับ ก็ถิ่มไว้แบบนี้แหละครับ ตามหลักก็ใช้เวลาแค่ 2 คืนครับ คืนนี้ก็สิเป็นคืนที่ 2 นะครับเนาะ ก็สิได้ดับมื้ออื่นยามมื้อแลงนะครับเนาะ คันบ่มีหยังผิดพลาดก็สิมื้ออื่นยามมื้อแลง ถ้ามันยังไหม้บ่ยังดีปานใดก็ไว้ถ้าดับยามเช้านะครับเนาะ ก็อาจจะเป็น 3 คืน แต่ว่าระยะเวลาก็สิ 3 คืนบ่เต็มวันปานใดนะครับ คือ 2 วัน 3 คืนเนาะครับเนาะ สิประมาณนั้น เดี๋ยวเบิ่งกันครับ คันมื้ออื่นมันยุบหลาย ก็สิได้ดับตอนเย็นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ก็ดูแลรักษา ก็เที่ยวมาเบิ่งเนาะพี่น้อง เที่ยวมาเบิ่งเรื่อยๆ อันนี้มาเบิ่ง คืนหนึ่งมาเบิ่งเทื่อหนึ่งครับ มื้อคืนนี่ ก็ช่วงจุดใหม่มันอันตรายครับ จุดใหม่นี่มันสิทะลุตรงปากที่เราจุดที่แรกครับ มันสิทะลุเร็วเขาจักหน่อย ก็เอาเป็นว่าถ้าพี่น้องอ้ายชายที่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ยังทันรู้จัก ก็อยากให้เบิ่งจัก 2 ชั่วโมงเบิ่งเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ 2 ชั่วโมงเบิ่งเทื่อหนึ่งก่อน แล้วก็เดี๋ยวสิมีความชำนาญขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วสิปล่อยไว้ทั้งคืนได้คือกัน ถ้าเอาดินตัวนี้ขึ้นหลาย โอกาสทะลุแทบจะบ่มีเลยครับ แต่ว่าเวลาเราเก็บถ่านมันสิลำบากครับ ว่าดินมันหลายเกินไป ก็เลยบ่ได้เอาขึ้นหลายครับ ก็เลยเอาขึ้นพอ ให้มันบ่ทะลุง่ายแค่นั้นนะครับเนาะ ควันก็บังคับมันออกตามปล่องนะครับ ตามพื้นผิวที่เฮาเอาดินขึ้นนี่ บ่จำเป็นบ่ต้องให้มันออกนะพี่น้องควันนะครับคือปิดให้มันหมดเลย ตามขอบสังกะสีแบบนี้มันออกได้ครับเพราะว่ามันปิดบ่ได้ครับตรงนี้ก็บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังถือว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าข้างบนนี่พยายามนะพี่น้องสำหรับมือใหม่พยายามห้ามให้ควันมันขึ้นมาเลยนะครับเนาะห้ามให้ควันมันขึ้นมาเลย ปิดให้มันดีนะพี่น้องมันจั่งสิบ่ทะลุครับแล้วก็ไม้มันสิไหม้ดีครับไหม้ดีแล้วก็ไม้มันสิงามนะพี่น้องคล้ายๆมันสิอบได้ดีนะครับเนาะมันสิกลายเป็นเตาอบน้อยๆนะครับถ้าเราเฮ็ดเป็นนะพี่น้องเนาะอ่ะเอาเป็นว่าเจอกันอีกจักให้มันยุบกันพี่น้องมันยุบกันเราสิถ่ายมั่งไหมว่าเป็นแบบใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเด้อเพราะว่าการเผาถ่านแต่ละคลิปผมใช้เวลาโดนพอสมควรนะครับ 3-4 มื้อ5 มื้อแล้วแต่คลิปคือกันส่วนที่ลำเลียงคลิปแต่ละคลิปแต่ละมื้อลงไว้แล้วก็บันทึกอัดลงให้พี่น้องได้เบิ่งก็ใช้เวลาโดนนะครับก็ขอความอนุเคราะห์เห็นใจพี่น้องกดติดตามผมแหน่เด้อครับเด้อเป็นกำลังใจผมในกดไลค์ผมนำแหน่เด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงเตามันยุบกว่านี้จักหน่อยครับให้เบิ่งเข้าใจว่าไฟมันถ่านเป็นถ่านแล้วนี่ผมสิถ่ายเบิ่งใหม่ว่ามันเป็นถ่านแล้วมันสิเป็นลักษณะแบบใดเดี๋ยวเจอกันช่วงนั้นเด้อครับ ครับก็ว่าสิดับเนาะพี่น้องมันก็ยังคาอยู่ครับนี่ตรงนี้ยังมีควันอยู่ยังเหลือไหม้อยู่หลายครับนี่แต่พวกนี้เป็นถ่านหมดแล้วครับนี่การดับก็สิใส่น้ำหดลงนี่เลยครับนี่หดลงนี่แล้วก็เปิดสังกะสีออกแล้วก็ใส่คาดเนาะครับใส่คาดเหล็กเดี๋ยวนี่นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยเคลียร์ถ่านออกครับตัวใดดับทันได้หมดเราก็จั่งใส่น้ำลดอีกทีหนึ่งเผอิญว่ามันไหม้มันยังเหลือช่วงนี้ครับนี่ผมว่าสิดับผมบ่มั่นใจครับว่าเพราะเวลามันก็บ่มีเนาะมื้ออื่นผมก็ต้องได้ตั้งเตาชุดนี้ครับนี่ชุดนี้ผมซื้อมา 3,000 ครับนี่ 3,000 เงินครับนี่ไม้เป็นไม้สะเดาครับนี่เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิเป็นจั่งใดนี่ไม้ 3,000 เงินที่เผาได้กำไรจักบาทเนาะก็สิเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่สิเฮ็ดลงให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้การดับเตานี่โอ้ผมอยากดับตอนยามคืนนี่พี่น้องผมอยากให้มันไหม้จักหน่อยกันจัก 3-4 ชั่วโมงกันจั่งสิมาดับ ย้านบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งช่วงดับก็อธิบายพี่น้องเข้าใจเนาะรีบคลิปเก่าๆก็มีพี่น้อง เอาใดดีเนาะนี่ เอาเป็นว่า สิปล่อยจั่งซี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวยามคืนสิมาดับ ก็สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ ก็สิเข้าใจนะพี่น้องคือเทน้ำลงนี่ก็เปิดสังกะสีออกแค่นั้นแหละครับ เพราะว่ามันทันได้ ไหม้ดีอยู่ คันบ่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามใต้ล่างคลิปครับ แต่ว่าผมอยากพี่น้องเบิ่งสิเตานี่ครับนี่เตา3,000ผมนี่3,000เงินซื้อไม้เนาะบ่แม่น3,000ถุงนี่3,000เงินซื้อไม้ เผาเป็นถ่านที่ได้ เงินจักบาทนะพี่น้องเนาะจั่งถามมาเบิ่งกัน เตานี่ก็เอาเป็นว่าผมสิปล่อยไว้นี่ก่อน ว่าสิดับนะครับนี่เวลาก็ ดับทันอยู่ครับดับแป๊บเดียวแต่ว่า มันทันได้เป็นถ่านดีอยู่ เดี๋ยวยามคืนจั่งสิมาดับ ไว้ผมดับแล้วแล้วยามเช้าผมสิมาถ่ายเบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นแบบใด คันมันบ่มืดคักก็สิถ่ายเบิ่งยามคืนเลยว่า ดับจั่งใดเนาะ เอาซั้นเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วง ให้มันไหม้ดีกว่านี้กัน แต่ว่ามื้อนี้จั่งใดก็ต้องดับครับมื้อนี้เพราะว่ามื้ออื่นได้ตั้งเตาตัวนั้น ได้ร่อนตัวนี้ร่อนตัวนี้แล้วก็สิตั้งเตาตัวนั้นต่อเลย อ่ะเอาเป็นว่าเอาไว้จั่งซี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจอกันช่วงมันแล้วครับ ก็สิเข้าใจเนาะครับเนาะเอาน้ำเทใส่แล้วก็เปิดสังกะสี คันบ่เข้าใจคอมเมนต์ถามใต้ล่างคลิปหรือว่าเบิ่งคลิปเก่าๆครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงมันแล้วเลยครับ ที่แรกว่าสิบ่ดับเลยพี่น้องพอดี คำสั่งเบื้องบนมาว่าให้ดับเลย เพื่อสิได้เฮ็ดแนวอื่นได้มื้อรุ่น เดี๋ยวสิดับเลยพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่งช่วงเคี่ยวหมดแล้วนะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นแบบใดแต่ว่าสิเหลือดอกทางนี้เหลือแน่นอนครับนี่เหลือไม้อยู่แล้ว แต่เหลือหลายเหลือน้อยบ่รู้ครับถ้ามีเวลาก็ปล่อยไว้มื้ออื่นเช้านะครับจั่งมาดับเนาะจั่งสิได้แต่ว่านี่บ่มีเวลาแล้วครับก็เลยสิดับเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวดับให้เบิ่งนะครับ ว่าเป็นแบบใด ครับ เอาเป็นว่าดับเลยครับดับเลยถ่าน ก็รดน้ำมาตักใส่สาดใส่นะครับ ก็เหลือนะครับพวกเหลือเนาะ เนี่ยพวกเหลือ ก็ถ่านเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวพวกควันๆนี่มันอาจจะลุกอีกทีหนึ่งครับพวกควันๆนี่ ถิ่มไว้จักชั่วโมงหนึ่งพี่น้องจะมาเบิ่งใหม่ ผมก็เอาไว้จั่งซี้ก่อนครับนี่ เดี๋ยวจักชั่วโมงหนึ่งสิมาเบิ่งอีกกระเทือมันลุกเนาะ คันบ่ลุกก็แล้วไปพี่น้องบ่ลุกก็บ่เป็นหยัง ก็นี่ครับรอพวกนี้แหละได้รอบ่ได้ก็เลยเอาจัดการดับไปเลย ก็เหลือบ่หลายนะครับนี่เหลือบ่หลายดอกก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็เตาก็น้อยๆเนาะพี่น้องมันน้อย ก็เลยบ่อยากเสียเวลาโดนตั้งไม้ชุดใหญ่ก็กำลังสิมานะ นี่นะครับเนาะ ตรงพุ่นนะครับก็เอามาลงอีกเตาหนึ่งเนาะ ก็รถนั่นแหละครับ 1,500ก็รถนั่นแหละ เดี๋ยวจังเจอกันช่วงพุ่นเลยครับ ช่วงที่มาทำการร่อนเนาะพี่น้องว่า ร่อนแบบใด อื่นเช้าก็ร่อนได้แล้วครับนี่อื่นเช้าเดี๋ยวเจอกันช่วงร่อนเลยครับ ครับก็เอาเป็นว่าคงที่พอเข้าใจนะครับเนาะการร่อนก็ คือเราก็เก็บพวกใหญ่ๆเขา ใส่ตะกร้าก่อนนะครับพวกน้อยๆก็ใส่ตัวตักตัวนี้ครับ ตักร่อน ร่อนเอาเศษ แกลบเศษฝุ่นออกนะครับจั่งเอามาใส่ถุงปุ๋ย เดี๋ยวใส่ถุงปุ๋ยเข้าไปตากในบ้านครับ กะสิร่อนพวกนี้มันแล้วอีกบ่โดนครับนี่เพราะว่าสองคนเฮ็ดแป๊บเดียวเดี๋ยว ได้จักถุงเดี๋ยวสิ ถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ ช่วงไปลงในบ้านพุ่นล่ะครับจั่ง สิถ่ายเบิ่งว่าได้ประมาณจักถุงเตามันเตาน้อยครับเตานี้ ถ้าเบิ่งล็อตต่อไปครับนั่น ล็อตใหญ่ครับซื้อไม้มา 3,000 เนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่าได้กำไรจักบาทในการเผาถ่านเตาลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวขอเวลาร่อนแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเจอกันช่วงมันแล้วพุ่นล่ะครับ ครับก็ แล้วมันแล้วครับ แล้วมันแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เข็นเข้าบ้านเลยครับ นี่ไม้ตั้งเตารอบต่อไปนะพี่น้องก็เป็นไม้สะเดา ครับก็ได้ทั้งหมด 6 7 ถุงที่ 7บ่เต็มพี่น้องบ่เต็มถุงที่ 7บ่เต็ม ก็ได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งเนาะ ไม้ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ถ่านเนาะ ก็เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวจากนี้จะไปลงผ้าตากแห้งไว้บ้านพุ่นแล้วครับ จั่งสิกรอกถุงเบิ่งว่าได้จักถุงเนาะจั่งสิ ค่อยจบคลิปลาพี่น้องเนาะเดี๋ยว ช่วงกรอกถุงเดี๋ยวมีโอกาสสิถ่ายเบิ่งพี่น้องคันบ่มีโอกาสก็ ใส่ถุงน้อยได้จักถุงจักถุงจั่งว่ากันเลยเป็นเงินจักบาทเนาะเตาน้อยๆที่เฮ็ดเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเจอกันช่วงเอาถ่านไปไว้เตรียมกรอกถุงเลยครับ ครับถ่านก็ได้ลักษณะนี้นะครับที่ เดี๋ยว สิกรอกถุงครับที่นี่สิใส่การกรอกถุง ก็สิเก็บใส่ถุงส่งตลาดนะพี่น้อง ก็สิตั้งกล้องกรอกให้พี่น้องเบิ่งจักคราวเนาะว่าเป็นแบบใด ก็มีน้อยใหญ่ปะปนกันไปครับถ่าน ถุงที่ใส่ก็ เบอร์นี้ครับ14 คูณ 22เนาะนี่ส่งตลาดถุงละ35 บาท เดี๋ยวผม ตอบถ่านแป๊บหนึ่งก็สิ กรอกถุงให้เบิ่งครับ ครับก็มื้อวานมันค่ำเนาะบ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องก็เลยมาถ่ายยามเช้าให้เบิ่งก็ กรอกแล้วครับ ก็บทสรุปก็คือว่าเตาน้อยๆก็ได้อยู่ประมาณ30ถุงพอดีพี่น้องได้30ถุงพอดี นี่ครับลักษณะของถ่านก็ประมาณนี้นะครับเนาะ30ถุงนี่ก็ส่งตลาดแล้วพี่น้อง ก็สิเอาไปส่งเลยแหละครับ30ถุงนี่ก็ส่ง35เนาะต่อถุงก็สิเป็นเงินอยู่ 1,050 บาทพี่น้อง ก็สิได้เงิน1,100พอดีแล้ว ก็เตาน้อยๆครับใช้เวลาเผาอยู่3มื้อพี่น้อง ในการเผาเตานี่ ก็ถ้าเราเฮ็ดเตาใหญ่ก็ได้หลายกว่านี้แหละครับ แต่ว่าบ่มีไม้เดี๋ยวถ้าเบิ่งในคลิปหน้าเด้อพี่น้องว่าเตานั้นสิใหญ่อยู่เพราะว่า มันเป็นไม้ที่ผมซื้อไว้ถ้าลงทุนการเผาอย่างเดียวเลยคือซื้อไม้3,000สิเผาได้จักบาทเดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมนำเพราะว่า ผมสิมีคลิปดีๆให้เบิ่งอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าก็สิอาจจะบ่ต่อเนื่องปานใดเพราะว่าเวลาก็ จำกัดนำคันมีเวลาก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมพี่น้องครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ